คุณผู้ชายสูงวัย หรือใครที่มีคนใกล้ตัวเป็นผู้สูงอายุครับ เคยสังเกตไหมว่า น้องชายหรืออวัยวะเพศ มีความผิดปกติอะไรบางอย่างหรือเปล่า อย่าคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวัยนะครับ เพราะสัญญาณเล็กๆ ที่คุณมองข้าม อาจเป็นคำเตือนถึงภัยร้ายแรงที่กำลังมาถึง ถ้าไม่อยากเสียใจภายหลัง รีบดูคลิปนี้ก่อนสายเกินไปครับ
ไม้ไกลฝั่ง ช่องเสียงพูด ฟังสบาย ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มีเรื่องหนึ่งในชีวิตของเราที่เป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และเป็นเรื่องที่เราส่วนใหญ่มักจะรู้สึกเขินอายที่จะพูดถึง แม้แต่กับตัวเองในเวลาที่อยู่เพียงลำพังครับ ผมกำลังพูดถึงสุขภาพในจุดซ่อนเร้น หรืออวัยวะเพศของเรานั่นเองครับ เรามักจะใส่ใจกับอาการปวดหัวตัวร้อนหรือปวดเข่า แต่เมื่อมีความผิดปกติเกิดขึ้นในบริเวณที่ลับที่สุดของร่างกาย เราหลายคนกลับเลือกที่จะมองข้ามไป หวังว่าเดี๋ยวมันก็คงจะหายไปเอง หรือที่แย่ไปกว่านั้นคือความรู้สึกอาย และกลัวที่จะต้องไปพบแพทย์ แต่ท่านผู้ฟังครับ การละเลยสัญญาณเตือนเล็กๆ น้อยๆ จากบริเวณนี้ อาจหมายถึงการปล่อยให้ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงลุกลามไปโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้ง เข้าสู่ช่องไม้ไกลฝั่งครับ ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเองในช่วงวัยที่เราได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างมากมายกับผมดิเรกครับ วันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของเพื่อนผู้หวังดี มาพูดคุยกันในหัวข้อที่จริงจัง แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อสุขภาพ และคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนครับ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายครับ เราจะมาทำความเข้าใจถึง 6 อาการผิดปกติของอวัยวะเพศ ที่ผู้สูงวัยต้องรีบพบแพทย์ครับ เราจะมาคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย เพื่อขจัดความเขินอาย และเปลี่ยนมันเป็นความรู้ความเข้าใจในการเฝ้าระวังสุขภาพของเราเอง เพราะการรู้เท่าทันโรคภัยตั้งแต่เนิ่นๆ คือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้กับตัวเองได้ครับ ก่อนอื่นผมอยากให้เราเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปหลายด้าน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพในจุดซ่อนเร้นครับ สำหรับคุณผู้หญิง การหมดประจำเดือนทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ผนังช่องคลอดก็จึงบางและแห้งลงทำให้เสี่ยงต่อการระคายเคืองและติดเชื้อได้ง่าย ส่วนคุณผู้ชายเองก็มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน และอาจมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากเข้ามาเกี่ยวข้อง ผิวหนังในวัยของเราก็บอบบางลง ระบบภูมิคุ้มกันก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเก่า ปัจจัยเหล่านี้ล้วนทำให้บริเวณจุดซ่อนเร้นของเราต้องการการดูแล และสังเกตการที่ใส่ใจเป็นพิเศษครับ ดังนั้นหากพบความผิดปกติ อย่านิ่งนอนใจคิดว่าเป็นเพียงเรื่องของความเสื่อมตามวัยเพียงอย่างเดียวนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าสัญญาณเตือนทั้ง 6 อย่างนั้นมีอะไรบ้าง สัญญาณเตือนที่ 1 การพบก้อน ตุ่ม หรือแผลที่ไม่ยอมหาย นี่คือสัญญาณเตือนอันดับแรกที่สำคัญอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่เราสามารถสังเกตหรือสัมผัสได้ด้วยตัวเองครับสำหรับคุณผู้ชายควรหมั่นสังเกตและคลำบริเวณอวัยวะเพศของตัวเองเป็นประจำเวลาอาบน้ำครับ หากท่านคลำพบก้อนแข็งๆที่บริเวณลำอวัยวะเพศ หรือที่สำคัญคือบริเวณลูกอัณฑะ แม้ว่าก้อนนั้นจะไม่มีอาการเจ็บปวดเลยก็ตาม นี่คือสัญญาณที่ต้องรีบไปพบแพทย์ครับ เพราะอาจจะเป็นสัญญาณของมะเร็งอัณฑะได้ นอกจากนี้หากมีแผลเรื้อรังที่ไม่ยอมหาย หรือมีตุ่มลักษณะคล้ายหวูดหรือดอกกระหล่ำเกิดขึ้น ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจครับ เพราะอาจจะเป็นสัญญาณของการติดเชื้อ หรือในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดคือมะเร็งองคชาตได้ครับ สำหรับคุณผู้หญิงเช่นเดียวกันครับ เวลาอาบน้ำควรลองสังเกตและสัมผัสบริเวณอวัยวะเพศภายนอก หรือที่เรียกว่าแคมนอกและแคมในครับ หากคลำพบก้อนแข็ง หรือมีตุ่มไตที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือสังเกตเห็นแผลเรื้อรัง ผิวหนังบริเวณนั้นมีสีที่เปลี่ยนไป เช่นเป็นปื้นสีขาวหรือสีคล้ำ หรือมีอาการคันต่อเนื่องยาวนานที่รักษายังไงก็ไม่หาย สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของภาวะผิดปกติของผิวหนังบริเวณนั้น หรืออาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของมะเร็งปากช่องคลอดได้ครับ หัวใจสำคัญครับ ไม่ว่าก้อน ตุ่มหรือแผลนั้นจะเจ็บหรือไม่ก็ตาม ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและไม่ยอมหายไปภายใน 1-2 สัปดาห์ การไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดครับ อย่าซื้อยามาทาเองโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้อาการแย่ลงหรือบดบังลักษณะที่แท้จริงของโรคได้ครับ สัญญาณเตือนที่ 2 มีของเหลวหรือสารขัดหลั่งที่ผิดปกติไหลออกมา การมีสารขัดหลั่งออกมาจากอวัยวะเพศนั้นบางทีก็เป็นเรื่องปกติ แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะว่าลักษณะแบบไหนที่เรียกว่าผิดปกติครับ
สำหรับคุณผู้ชาย โดยปกติแล้วท่อปัสสาวะของผู้ชาย ไม่ควรจะมีของเหลวใดๆไหลออกมา ยกเว้นน้ำปัสสาวะหรือน้ำอสุจิครับ ดังนั้นหากท่านสังเกตเห็นว่ามีของเหลวลักษณะขุ่นข้นคล้ายหนอง ซึ่งอาจมีสีเหลืองหรือสีเขียวไหลออกมาจากปลายอวัยวะเพศ ร่วมกับมีอาการแสบขัดเวลาปัสสาวะ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนของการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ เช่น โรคหนองใน ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะโดยเร็วที่สุดครับ สำหรับคุณผู้หญิง เรื่องของสารขัดหลั่งหรือตกขาวจะซับซ้อนกว่าเล็กน้อยครับ สำหรับคุณผู้หญิงสูงวัยที่หมดประจำเดือนไปแล้ว โดยปกติแล้วมักจะมีตกขาวน้อยมาก หรือไม่มีเลย เนื่องจากภาวะช่องคลอดแห้ง ดังนั้นหากจู่ๆท่านมีตกขาวในปริมาณที่มากขึ้นอย่างผิดปกติ หรือมีลักษณะที่เปลี่ยนไป นี่คือสัญญาณเตือนที่สำคัญครับ ตกขาวสีเหลืองหรือสีเขียว มีกลิ่นเหม็นคาวปลา มักเป็นสัญญาณของการติดเชื้อแบคทีเรีย ตกขาวเป็นก้อนคล้ายนมบูดหรือแป้งเปียก รวมกับอาการคันอย่างรุนแรง มักเป็นอาการของการติดเชื้อรา ซึ่งพบได้บ่อยในผู้ที่เป็นเบาหวาน หรือมีภูมิคุ้มกันต่ำครับ ตกขาวมีเลือดปน หรือมีสีน้ำตาลคล้ำ เป็นสัญญาณที่น่ากังวล และต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุครับ หัวใจสำคัญ การเปลี่ยนแปลงของสารขัดหลั่ง คือวิธีที่ร่างกายกำลังสื่อสารกับเราว่า สมดุลภายในกำลังมีปัญหาครับ การไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาชนิดของเชื้อ และรับยาที่ถูกต้อง คือวิธีเดียวที่จะรักษาให้หายขาด และป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำได้ครับ สัญญาณเตือนที่ 4 มีอาการคัน แสบร้อน หรือเจ็บปวดต่อเนื่อง อาการคันหรือแสบร้อนบริเวณจุดซ่อนเร้นเล็กๆ น้อยๆ อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าหากอาการนั้นเป็นต่อเนื่องยาวนาน รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หรือรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน นี่คือสัญญาณที่ต้องใส่ใจครับ สำหรับคุณผู้ชาย อาการคัน แดง หรือแสบร้อนบริเวณปลายอวัยวะเพศ และหนังหุ้มปลาย ที่เรียกว่าภาวะหนังหุ้มปลายอักเสบหรือบาลาไนติสนั้น พบได้บ่อยครับ โดยเฉพาะในผู้ที่ไม่ได้ขลิบหนังหุ้มปลาย หรือผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดีครับ สาเหตุอาจเกิดจากการดูแลความสะอาดที่ไม่ดีพอทำให้เกิดการหมักหมมของขี้เปียก หรือการติดเชื้อราครับ หากปล่อยไว้อาจทำให้หนังหุ้มปลายบวมและตีบ จนไม่สามารถรูดเปิดได้ครับ
สำหรับคุณผู้หญิง อาการคันหรือแสบร้อนบริเวณปากช่องคลอดในวัยสูงวัยนั้น สาเหตุอันดับต้นๆ มักจะมาจากภาวะช่องคลอดแห้ง และเยื่อบุฝ่อลีบ จากการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนครับ แต่หากอาการคันนั้นรุนแรงและเรื้อรัง อาจเป็นสัญญาณของโรคผิวหนังเฉพาะที่ เช่นโรคไลเคนสเคลอโรซิสซึ่งทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นเป็นสีขาวและบางลง หรืออาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของมะเร็งปากช่องคลอดได้เช่นกันครับ หัวใจสำคัญครับ อาการคันและแสบที่ต่อเนื่องไม่ใช่เรื่องปกติที่ต้องทนครับ การไปพบแพทย์จะช่วยวินิจฉัย หาสาเหตุที่แท้จริงและให้การรักษาที่ตรงจุดได้ ไม่ว่าจะเป็นยาทาต้านเชื้อรา ครีมที่ให้ความชุ่มชื้น หรือครีมฮอร์โมนเอสโตรเจนเฉพาะที่ ซึ่งจะช่วยคืนความสุขสบายในการใช้ชีวิตให้กับท่านได้ครับ สัญญาณเตือนที่ 5 การเปลี่ยนแปลงของการปัสสาวะ ปัญหาเรื่องการปัสสาวะกับผู้สูงวัยเป็นเรื่องของคู่กันครับ แต่เราต้องแยกให้ออกหน้าว่าแบบไหนคือการเปลี่ยนแปลงตามวัย และแบบไหนคือสัญญาณอันตรายครับ สำหรับคุณผู้ชาย อาการที่บ่งชี้ถึงปัญหาต่อมลูกหมากนั้นพบได้บ่อยมากครับ เช่น ปัสสาวะไม่พุ่งหรือต้องใช้เวลาเบ่งนานกว่าจะออก ปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะในเวลากลางคืน ต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำหลายครั้ง ปัสสาวะไม่สุด รู้สึกเหมือนยังมีน้ำปัสสาวะค้างอยู่ มีปัสสาวะหยดตามออกมาหลังถ่ายสุดแล้ว อาการเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากภาวะต่อมลูกหมากโต หรือ BPH ซึ่งไม่ใช่มะเร็ง แต่ก็อาจเป็นอาการของมะเร็งต่อมลูกหมากได้เช่นกันครับ ดังนั้นการไปพบแพทย์เพื่อตรวจคัดกรองจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับสำหรับคุณผู้หญิง อาการแสบขัดเวลาปัสสาวะ ปัสสาวะกระปิบกระปลอย หรือกลั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ มักจะเป็นสัญญาณของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือ UTI ซึ่งพบได้บ่อยขึ้นในวัยนี้เนื่องจากผนังเยื่อบุที่บางลงครับ การปล่อยให้ติดเชื้อบ่อยๆ ไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ ควรไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาและเรียนรู้วิธีป้องกันครับ หัวใจสำคัญครับ อย่ามองว่าปัญหาการปัสสาวะเป็นเรื่องน่าอายหรือเป็นเรื่องของคนแก่ครับ ปัจจุบันมีวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากมาย ที่สามารถช่วยให้ท่านกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขได้ครับ สัญญาณเตือนที่ 6 การเปลี่ยนแปลงของรูปร่างหรือโครงสร้าง สัญญาณกลุ่มสุดท้ายนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สังเกตได้ยาก แต่ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันครับสำหรับคุณผู้ชาย หนังหุ้มปลายที่เคยรูดเปิดได้กลับตีบแคบลงจนไม่สามารถรูดเปิดเพื่อทำความสะอาดได้ ที่เรียกว่าฟิโมซิสซึ่งอาจเกิดจากการอักเสบเรื้อรังและเป็นแผลเป็น หรืออวัยวะเพศมีลักษณะโค้งงอผิดปกติในขณะแข็งตัว ร่วมกับมีอาการเจ็บหรือคลำได้เป็นแผ่นแข็งๆ ซึ่งอาจเป็นอาการของโรค Peyronie's disease ได้ครับสำหรับคุณผู้หญิง การเปลี่ยนแปลงของลักษณะทางกายภาพภายนอก เช่น แคมมีขนาดหรือรูปร่างที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน หรือรู้สึกว่ามีก้อนหย่อนหรือตุงออกมาจากช่องคลอด ซึ่งอาจเป็นภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อน หรือมดลูกหย่อนได้ครับ ผมขอย้ำในตอนท้ายนี้อีกครั้งนะครับว่า ข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้นำมาแบ่งปันในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ในการสังเกตอาการเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ได้มีไว้เพื่อการวินิจฉัยโรคด้วยตนเอง และไม่สามารถทดแทนคำแนะนำจากแพทย์ได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังไม้ไกลฝั่งในวันนี้ครับ ผมเข้าใจดีว่าเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าความรู้และความเข้าใจที่เราได้รับจะเป็นแสงสว่างที่ช่วยขจัดความกลัวและความเขินอายออกไปได้ครับ โปรดจำไว้เสมอนะครับว่า การใส่ใจและเฝ้าระวังความผิดปกติในจุดที่ลับที่สุดในร่างกาย ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือความรับผิดชอบและความรักที่เรามีต่อสุขภาพและชีวิตของเราเองครับ
ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันสาระดีๆ นี้ไปให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่ท่านรักและห่วงใยด้วยนะครับ
แล้วกลับมาพบกับผมดิเรก และเรื่องราวดีๆ ในการดูแลตัวเอง ในวัยไม้ไกลฝั่งได้ใหม่ในตอนหน้าครับ และขอเน้นย้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ หากท่านหรือคนใกล้ชิดมีอาการผิดปกติใด ๆ ที่น่ากังวลใจ ดังที่กล่าวมานี้ ควรไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยเร็วที่สุดครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ